ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าอุบัติเหตุรถตู้ชนท้ายรถบรรทุก 10 ล้อที่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิจนมีผู้เสียชีวิต 14 คนเมื่อวานนี้กันก่อนนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะผู้บาดเจ็บจากเหตุดังกล่าวก็ย้ายเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นซึ่งอาการก็ยังสาหัสค่ะโดยผู้บาดเจ็บที่ย้ายเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น 2 คน ทราบชื่อเพียงคนเดียวนะคะ คือนายเหงียนเถอ่างอายุ 23 ปี แต่ว่าอีกคนหลักฐานต่างๆไฟไหม้เสียหายหมด ขณะนี้อยู่ในห้อง ICU ส่วนนายสุบินบุญดีอายุ 21 ปีชาวเวียดนามที่ร่วมเดินทางมากับคณะนี้นะคะ บอกว่ามีขบวนรถตู้ 5 คันออกเดินทางจากกรุงเทพเช้ามืดวานนี้ เพื่อไปเข้าค่ายกิจกรรมศาสนาคริสต์ที่จังหวัดหนองบัวลำพู รถคันที่เกิดอุบัติเหตุวิ่งนำหน้า แต่ว่ารายละเอียดของการเกิดอุบัติเหตุนั้นไม่ทราบเพราะไม่เห็นขณะรถชนกัน ส่วนที่วัดอัครเทวดามีคาแอลบ้านนิจจานุเคราะห์จังหวัดหนองบัวลำพู ซึ่งเป็นสถานที่จัดอบรมเยาวชนคาทอลิกชาวเวียดนามและเยาวชนไทย ที่คณะดังกล่าวจะเดินทางไป บรรยากาศเป็นไปอย่างเงียบเหงา โดยผู้ประสานงานจัดอบรมได้ติดต่อประสานกับญาติผู้เสียชีวิตไปแล้ว 10 คน แต่ยังต้องรอการพิสูจน์ DNA ว่าแต่ละคนเป็นใครบ้าง